สวัสดีครับ ผมพลไทยคมออโต้คาร์กลับมาอีกครั้งนะครับกับในช่วงผมว่ามันน่าซื้อ วันนี้ผมมีรถครอบครัว MPV แบรนด์จากเกาหลีคันหนึ่งมาแนะนำนะครับ Kia Grand Carnival 2.2 ตัว EX ปี 2017 จดทะเบียนปี 2019 ทำไมมันถึงน่าซื้อเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ภาพโดยรวมคันนี้นะครับ รถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับภาษีไม่ขาดต่อ ไม่แท้มีประวัติเช็คศูนย์ Kia นะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็น diamond ดำนะครับ มาพร้อมด้วยไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างนะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้ามา 4 จุดนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับจะมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด 2002 ดีเซล CRDI 16 วาล์ว 197 แรงม้านะครับ คันนี้ถังน้ำมันบรรจุ 80 ลิตรนะครับ คานหน้าเดิมหมดซอกเดิมหมดนะครับ ล้อคันนี้นะครับจะเป็นล้อเดิมโรงงานมาพร้อมด้วยยางขนาด 235 60 R18 นะครับและคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนยางโยโกฮาม่าไป 4 เส้นนะครับปี 2023 ครับและรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจ Smart Entry นะครับเพียงเวลาเราล็อกนะครับกดปุ่มสีดำนี่นะครับ1ทีนะครับรถก็จะล็อกนะครับ แล้วเวลาปลดล็อกนะครับก็กดอีกทีหนึ่งรถก็ปลดล็อกนะครับ สำหรับประตูสไลด์ด้านหลังไฟฟ้านี่นะครับเปิดได้4อย่างนะครับ1คือเปิดจากด้านในคนขับด้านบนนะครับ2เปิดจากรีโมทนะครับ 3 เปิดแบบดึงนะครับ และ4นะครับเปิดจากเสา B จะมีปุ่มอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์4จุดนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ เบาะด้านหลังแถวหลังสุดนะครับสามารถพับลงไปวางของได้นะครับ กรณีที่ฝาถังน้ำมันเปิดนะครับประตูด้านหลังฝั่งฝาถังน้ำมันนะครับจะไม่สามารถเปิดได้นะครับป้องกันการเปิดไปชนนะครับ และเมื่อฝาถังน้ำมันปิดนะครับระบบไฟฟ้าจะกลับมาเป็นปกตินะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีระบบ Cruise Control มาด้วยนะครับ ด้านหน้าจะมีแอร์แบ็กมา2จุดนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 126,814 กิโลนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ Kia ตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดระบบไฟฟ้าประตูสไลด์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เปิดประตูด้านขวานะครับตัวนี้เปิดประตูด้านซ้าย เครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับมีระบบ Navi มาด้วยนะครับรองรับ USB นะครับ ลงมาในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดแอร์หน้านะครับ ปรับอิสระแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดแอร์หลังนะครับ เร่งแอร์ได้นะครับ หรือว่าปรับอุณหภูมิตรงนี้ก็ได้นะครับ ลงมาในส่วนของเกียร์นะครับ เราสามารถขับเป็นเกียร์ Auto ปกตินะครับหรือว่าขับเป็นเกียร์ manual เพียงดันมาด้านขวามือนะครับ ดันขึ้นเป็นบวกเกียร์ดันลงเป็นลบเกียร์นะครับ เบาะคันนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เบาะด้านหลังมีที่เสียบ ISOFIX สำหรับ car seat เด็กนะครับ ด้านหลังมีจอทีวีมาด้วยนะครับ สำหรับราคานะครับวันนี้ผมขอเสนอราคาขายที่ 958,000 บาทนะครับเครดิตบูโรดีจะได้เต็มนะครับผ่อนที่ 18,294 บาท 72 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.69 นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Kia Grand Carnival คันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้กับไทยคมออโต้คาร์ผมว่ามันน่าซื้อพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ